Happy birthday to you.
วันนี้ผมได้สั่งกล้องวงจรปิดเจ้า ไอโม่ มาใช้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ ถูกใจจากรอบที่แล้ว ไมค์ของเขาดีจริงๆครับ เก็บเสียงได้คมชัดมากๆเลย ชอบจริงๆครับ เลยต้องสั่งเพิ่มมาใช้อีกหนึ่งตัว ส่วนตัวกล้องสินค้าคุณภาพดีมากๆครับ คุ้มค่ากับราคาจริงๆ ส่วนงานติดตั้งนะครับ จะวางแบบนี้ก็ได้ หรือจะแขวนแบบนี้ก็ได้นะครับ ส่วนการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ก็ได้ หรือจะผ่านสายแลนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตั้งใช้งานกันดูนะครับ
To you. Happy birthday to you.
เราแล้วนะเราเที่ยวแล้วนะ เป็นเราเที่ยวแล้วนะ
ใครที่สนใจก็สามารถกดเข้าไปดูสินค้าได้นะครับ